โอเคครับ ถ้าได้คำถามมาขนาดนี้ก็ไม่ต้องถามก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นคำถามที่จะต้องได้รับการเล่าสู่กันฟัง หรือได้รับการบอกต่อมาจากคนที่เคย หรือว่าคนที่โดนจำหน่ายหรือว่าโดนวางบัตรนะครับผมก็ดังนั้นขออธิบายก่อนนะครับ การวางบัตรหรือว่าการจำหน่ายเนี่ยไม่ใช่การจำหน่ายพร่ำเพรื่อหรือการวางบัตรพร่ำเพรื่อ เพราะว่ามันต้องใช้เหตุและผลในการ ตัดสินใจว่าควรหรือไม่ควร มีอยู่สองข้อหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง จำหน่ายหรือวางบัตรในกรณีที่ คนที่รับการฝึกไม่สามารถฝึกได้ ร่างกายไม่พร้อมจริงๆนะครับผมในส่วนนี้ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของแพทย์หรือคนที่ตัดสินใจในการที่จะให้เราเนี่ยจำหน่ายหรือวางบัตร อันนี้ก็บอกไม่ได้ตายตัวว่าใครลักษณะยังไงเป็นโรคอะไรถึงจำหน่ายได้ และข้อสองก็คือทางกฎหมายก็คือการที่เราเนี่ยไปทำความผิดข้างนอกมา ยาเสพติดบ้างฆ่าคนตายบ้าง หรือ ในกรณีที่จะต้องจำคุกนาน ที่จะต้องให้กฎหมายข้างนอกที่ไม่ใช่กฎหมายในค่ายทหาร เป็นคนตัดสินหรือว่าจำคุกขังอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องลงโทษทางข้างนอกนะครับผมให้ข้างนอกเป็นคนตัดสิน ดังนั้นสองกรณีก็คือร่างกายไม่พร้อมกับติดคดีหรือว่าโดนคดีข้างนอกนะครับผมอันนี้คือจำหน่ายหรือว่าวางบัตรได้นะครับผมแบบ ใช้เหตุและผล แต่สำหรับคนที่จะจำหน่ายเพื่อไปดูแลครอบครัว หรือเป็นเสาหลักของครอบครัว อันนี้ก็ ขอบอกในตามตรงว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราขอแบบ ตรงๆก็คือขอ วางบัตรได้ไหมครับ ขอยึดเงินเดือนได้ไหมครับ แล้วผมไปอยู่บ้าน แล้วค่อยมารายงานตัวปลด อันนี้ก็บางคนอาจจะได้ยินจากการเล่ากันฟังหรือว่ารุ่นพี่บอกต่อหรือยังก็แล้วแต่ แต่ในสำหรับของทหารเรือก็แล้วแต่นะครับผม หลาย ๆ ครั้งที่โดนถามหรือว่าโดนเรื่องเนี้ย อันนี้พี่ขอบอกตามตรงนะ อันนี้ไม่สนับสนุนในช่วงของที่จะต้องขอไปจำหน่ายนะผม เพราะจากประสบการณ์นะผม ถ้าผบ.พันเห็นใจหรือว่าคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยนั้นที่เราไปตกเนี่ย เห็นใจนะผมบางครั้งเขาอาจจะให้เราเนี่ยไปลาบ่อยขึ้นเพื่อไปดูแลญาติ หรือว่าไปทำงานเสริมหรือรับจ็อบต่างๆ หรือบางครั้งอาจจะให้บางทีแม่ไม่สบาย หรือว่าอยู่กับแม่สองคนต้องดูแลแม่ บางครั้งผบ.พันอาจจะให้ แม่เนี่ยย้ายมาอยู่แล้วจะดูแลจัดสรรเรื่องอาหารการกินที่อยู่ให้ และให้พลทหารเนี่ยไปอยู่ ใกล้ขึ้นอยู่ใกล้ขึ้นนะครับ ในส่วนนี้แต่ถ้าจะขออนุญาตจริงๆนะครับผมบางคนอาจจะไปอยู่บ้านนายขอได้ง่าย แต่ถ้าหลายๆครั้งจะคอมเมนต์ใน YouTube อันนี้พี่เคยทำหัวข้อนี้ไปแล้วนะคอมเมนต์ใน YouTube ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าขอไปแล้วอาจจะโดนโทษเยอะขึ้น อาจจะโดนโทษ ไปก็ได้ อาจจะโดนโทษกลับมา ถ้าจะขออย่าไปบอกตรงๆว่า ขอวางบัตร ขอจำหน่าย ขอไปอยู่บ้านแล้วยึดเงินเดือน ให้ขอทางอ้อมก็คือ เอ่อผู้กองครับ หัวหน้าครับเอ่ออะไร ผมพอดีแม่ผมไม่สบายผมมีพอทางออก เพื่อจะดูแลกลับไปหาแม่บ่อยๆหรือว่ามีทางอื่นที่จะให้ดูแลแม่ไหมครับหรือว่ามีทางอื่นที่จะ ให้ผมเนี่ย ได้ติดต่อแม่ได้ง่ายขึ้นหรือว่าไปหาแม่ได้ง่ายขึ้นไหมครับอันนี้ก็ขอตามเหตุผลทางอ้อมอย่าไปขอตรงๆว่าจะจำหน่ายเพราะมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าทุกคนจะสอดถึงความแบบ ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ที่ทุกคนจะได้รับก็คือบางคนอาจจะได้ไปอยู่บ้านนายนะครับผมบางคนอาจจะไปอยู่หน่วยที่ผู้บังคับบัญชา นะครับผมอาจจะใจดีบ้างแต่ถ้าด้วยเหตุและผลก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วก็ และอีกข้อหนึ่งก็คือคนที่ไปอยู่บ้านนายบางครั้งนะครับผมเขาต้องการเราเนี่ยไปทำงานให้กับเขาไม่ใช่ให้เขาต้องการเราเพื่อยึดเงินเดือนนะครับผมในส่วนนี้อีกอย่างแล้วก็ประสบการณ์ที่หลายๆคนโดนมาก็คือพอไปอยู่บ้านนายหรือว่าจำหน่ายไปแล้ว ถึงวงรอบการเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาหรือเปลี่ยน เรียกว่าผบ.หรือเปลี่ยนคนประจำหน่วยหรือเปลี่ยนคนคุมประจำหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับผมก็ ผบ.เก่ารู้พอย้ายไปแล้วไม่ได้บอกต่อ หัวหน้าคนใหม่ นะครับผมก็จะต้องแบบเรียกกลับมาด่วนหรือว่าโดนเรียกกลับมากระทันหันแล้วก็บางคนเนี่ยที่ไม่รู้อีโหน่เหน่อาจจะโดนทำโทษไปเลยก็ได้ว่าอาจจะโดนลงโทษไปเลยทั้งๆที่แบบผบ.คนเก่าอนุญาตแต่ผบ.คนใหม่ไม่อนุญาต อันนี้ก็เตือนไว้นะครับผมสำหรับคนที่จะคิดจะวางบัตรหรือจำหน่าย อันนี้ไม่ได้บอกว่าผิดไม่ผิดหรือถูกไม่ถูกนะหรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่จะคิดจะวางบัตรก็คิดดีๆนะครับผมในส่วนนี้ปรึกษากับครอบครัวดีๆหรือว่าปรึกษากับผู้บังคับบัญชาดี